สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่
ทักษิณ ถูกตัดสินโดยผู้พิพากษาเก้าคนเป็นเอกฉันท์เป็นผู้พิพากษาศาลฎีกา ให้โอกาสสู้คดีเต็มที่แล้ว ตัดสินแล้ว ยังหนีคดี หนีไปสิบเจ็ดปีหนีแล้ว ยังได้รับพระราชทานอภัยโทษมีใครบ้างที่ได้อย่างคุณ ได้พระมหากรุณาธิคุณแล้วรับผิดแล้ว หนึ่งปียังไม่ยอมติดคุก ถ้าเป็นอย่างนี้หมายความว่าคุกมีไว้ขังหมากับคนจนเท่านั้นเหรอ ท่านเรามาเพราะความไม่ยุติธรรม เราไม่อยากนะครับไม่ต้องการเลยที่จะไปนอนกินกลางทรายนอนกลางถนน ไม่ต้องการสร้างความวุ่นวายในบ้านเมืองไม่มีใครต้องการเช่นนั้น เรามา เพื่อให้กฎหมายเป็นกฎหมายไม่ใช่จะละเมิดกฎหมายซะเอง บ้านเมืองสมัยก่อนเขาอยู่มาได้มีถูกมีผิดโดยไม่ต้องมีปปช ไม่ต้องมีปปชไม่ต้องมีแพทยสภา แต่เพราะฝ่ายบริหารรู้ความรับผิดชอบและใช้อำนาจดูแล ตามอำนาจหน้าที่ทั้งหมด ศาลตัดสินแล้วว่าจำคุกหนึ่งปี ตั้งแต่เรือนจำขึ้นมาถึงกรมราชทัณฑ์ขึ้นถึงกระทรวงยุติธรรมและขึ้นถึงนายกรัฐมนตรี คุณคือคนที่มีหน้าที่ที่สุด มีหน้าที่มากที่สุด ทำได้ตั้งแต่สอบสวน ทำได้ตั้งแต่ลงโทษ แล้วถ้าชัดเจนว่ายังไม่ติดคุกต้องสั่งราชทัณฑ์ ให้ร้องศาล เพื่อเอาทักษิณกลับเข้าคุก ทั้งหมดนี้คือหน้าที่ของคุณ นี่คือหน้าที่ของฝ่ายบริหาร นายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบ ต่อให้เป็นพ่อของคุณคุณก็ต้องทำ
หลายคนตั้งคำถามว่า วันนั้นทักษิณชินวัตรขออนุญาตใคร แต่ทันทีที่ลงเครื่อง เราเองก็เห็นถึงความไม่ปกติกันมาตั้งแต่ต้น ความเป็นจริงบุคคลที่หนีคดี สิบห้าปี ขออนุญาตศาลไปดูกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่ประเทศจีน และกีฬาบ้านี่แข่งขันกันยาวนานถึง สิบเจ็ด ปีเนี่ย ปรากฏว่า ลงเครื่อง เจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องไปควบคุมตัว เพราะเป็นคนถูกออกหมายจับ ตามประมวลกฎหมายอาญา หนีคดี มีโทษจำคุก รวมทั้งหมด สิบสอง ปีในขณะนั้นขาดอายุความสองเหลือสิบ นับพร้อมหนึ่งเหลือแปด ตำรวจนอกจากไม่ควบคุมตัว ทักษิณชินวัตรก็ไม่ได้ขึ้นรถตำรวจไปศาล ศาลอ่านคำพิพากษาไปเรือนจำ ถามว่ารถเรือนจำที่มีลูกกรงเนี่ยนะครับทักษิณก็ไม่ได้ขึ้น และก็อยู่ในเรือนจำเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น หลังจากนั้นก็ป่วยขั้นวิกฤตขึ้นมา และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ที่อยู่โรงพยาบาลตำรวจ ถ้าทักษิณชินวัตรเขาอยู่ที่นั่นจริง บรรดาเนี่ยนะครับวงวานว่านเครือ จะต้องเต็มโรงพยาบาลตำรวจ ขนาดอยู่ดูไบยังต่อแถวเข้าไปพบ ไอ้นี่มาที่แยกราชประสงค์ กลางใจเมืองปรากฏว่า ไม่มีญาติและญาติบางคน นะครับลงไอจีไปเที่ยวต่างประเทศ ในขณะที่พ่อป่วยวิกฤตอยู่เนี่ย วันที่กรรมาธิการตำรวจไปที่โรงพยาบาลตำรวจ หัวหน้าพยาบาลตำรวจหัวหน้าพยาบาล บอกกับประธานกรรมาธิการว่า เขายังไม่เคยเจอทักษิณชินวัตรเลย แล้วก็บอกว่า ญาตินานๆมาเยี่ยมสักครั้งหนึ่ง ถามว่าคนไทยที่กินข้าวใครจะเชื่อว่าทักษิณชินวัตรจะเป็นคนป่วยอนาถาถึงขนาดญาตินานๆมาเยี่ยมครั้งหนึ่ง กล้องทีวีวงจรปิด พร้อมที่จะเสียให้ ความจริงเนี่ยมีคนไปทำให้เสีย และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า อย่างที่พลเอกเสรีพิสุทธิ์ได้บอกนั่นแหละครับว่าไม่มีอาการป่วย สุรเชษฐ์หักพาน ก็บอกว่าไม่มีอาการป่วย โรงพยาบาลตำรวจ เสมือนหนึ่งเป็นที่รับแขก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อถามหาซึ่งเวชระเบียน หรือเรื่องราวอื่นๆนั้น มันจึงเป็นเรื่องที่ยากลำบาก เพราะทั้งหมดมันคือความไม่ตรงไปตรงมา ปัญหาก็คือว่า วันที่ได้รับการพักโทษ เหตุผลเพราะอายุเกินเจ็ดสิบ เป็นบุคคลที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ วันนี้มาเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งแล้ว เอากับทักษิณ แล้วก็ไปบอกว่าที่บอกว่าโกง โกงไปโกงมาโกงพ่อมึงสิ ทักษิณเขาลืมไปว่า เขาเคยยื่นถวายฎีกากับพระเจ้าแผ่นดิน และถูกบันทึกไว้ในพระบรมราชโองการ ว่า ตัวเองเคารพต่อกระบวนการยุติธรรม ยอมรับว่ากระทำความผิดจริง บัดนี้สำนึก แห่งการกระทำความผิดแล้ว ขอรับโทษตามคำพิพากษา ก่อนหน้าจะกลับมาประเทศไทย พูดได้ ว่านี่นะครับว่าคณะ ยึดอำนาจ สิบเก้า กันยายน สี่เก้า ตั้งคตส.แต่หลังจากวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมปี หกหก ทักษิณชินวัตรได้ไปสารภาพ ไม่ได้มาสารภาพกับประชาชนอย่างพวกเรา แต่ไปสารภาพกับพระเจ้าแผ่นดิน ว่ายอมรับว่ากระทำความผิดจริงก็คือทุจริตคอร์รัปชันจริงคุณพูดคำนี้กับพระเจ้าแผ่นดิน
สิ่งที่จะบอกกับนายกรัฐมนตรี ผมจะบอกกับท่านนายกนะครับว่า ข้อมูลที่พวกผมจะเสนอณขณะนี้ เป็นข้อมูลที่เราได้มีการปรึกษาหารือกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายๆคน ซึ่งจะสรุปให้ฟังว่าละครชั้นสิบสี่ไม่เนียนครับพี่น้องครับ อย่างน้อยการที่โรงพยาบาลตำรวจ อ้างว่าส่งเวชระเบียนมาบางส่วน ทางการแพทย์ถือว่าสรุปได้เลยว่าคุณไม่มีครับพี่น้องครับ ทำไมเราถึงกล้าพูดแบบนั้น พี่น้องที่ไม่ได้อยู่โรงพยาบาลพี่น่าจะเข้าใจว่า เวชระเบียนมันจะแยกเป็นส่วนๆของหมอคนนู้นหมอคนนี้มันไม่ใช่ ทุกอย่างต้องอยู่ในแฟ้มเดียวกัน ถ้าโรงพยาบาลนี้ใช้ระบบคอมพิวเตอร์มันต้องอยู่ในไฟล์ผู้ป่วยคนเดียวกันมันแยกส่งไม่ได้ ดังนั้นพี่น้องครับ ต้องการจะสื่อสารไปยังอุ๊งอิ๊งนะครับในฐานะนายกรัฐมนตรี คุณต้องลงมาจัดการเรื่องนี้ ก่อนที่จะสายเกินไปสำหรับคุณฮะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ อยากให้อุ๊งอิ๊งได้ตั้งใจฟัง เพราะสิ่งนี้มันคือความไม่ปกติ ของการดูแลนักโทษชั้นสิบสี่ตั้งแต่ราชทัณฑ์จนถึงโรงพยาบาลตำรวจ ถ้าพี่น้องจำได้ ยี่สิบสอง สิงหาคมปี หกหก ลงเครื่องบินที่ดอนเมือง พี่น้องจำได้ไหมครับว่าสุขภาพแข็งแรงใช่ไหม ยิ้มแย้มแจ่มใสใช่ไหม โบกมือทักทายประชาชนใช่ไหม และค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสอง คืนนั้น บอกเลยว่านอนไม่หลับ เจ็บหน้าอก ความดันสูง จำได้ไหม มันอาจเกิดขึ้นได้ แต่เปอร์เซ็นต์การเกิดมันหนึ่งในแสน กลางวันคุณดูแข็งแรง แม้จะเกิดขึ้นได้ แต่มันยากมาก แต่พฤติกรรมของคุณวันนี้เนี่ย เท่ากับว่าคุณกำลังทำให้ประชาชนสับสน เพราะคุณโกหกครับพี่น้อง
การที่ทักษิณไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวเป็นการขัดพระบรมราชโองการครับ เป็นการทำลายคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับ เพราะฉะนั้นพวกเราขอส่งเสียงไปยังที่ประชุมศาลฎีกา ให้ออกคำสั่งเรียกทักษิณกลับมาติดคุกครับ เพราะว่า ศาลฎีกามีคำพิพากษา แปด ปี มีพระบรมราชโองการ มหากรุณาธิคุณอภัยลดโทษเหลือหนึ่งปีแต่ทักษิณไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวครับทุกคนรู้กันทั่วประเทศใช่ไหม แล้วทำไมทักษิณไม่ติดคุก เพราะมีการร่วมมือกันของคนชั่วรับใช้ทักษิณครับ และการร่วมมือกันนี้ไม่ได้เริ่มวันที่ ยี่สิบสอง สิงหา มันเริ่มมา สี่ห้า ปีมาแล้วตั้งแต่สมัยสมศักดิ์เทพสุทินครับ มีการตกลงกันมีการเตรียมกันจัดฉากหลอกประชาชนทั้งประเทศครับ ไปดูได้เลยว่าสมศักดิ์เทพสุทิน ได้แก้กฎกระทรวงไปหลายๆอันเพื่อที่จะช่วยทักษิณใช่หรือไม่ และตอนนี้อยู่ไหน เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขมันเป็นหมอหรือเปล่ามาเป็นสาธารณสุขทำไม ขอแฉว่ามันเตรียมตัวมาเป็นนายกพิเศษของแพทยสภาเพื่อขัดขวางคำสั่งแพทยสภาครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าอนุกรรมการของอาจารย์อมร ตรวจสอบเสร็จส่งแพทยสภาตัดสินแล้ว ต้องยื่นนายกพิเศษแพทยสภาซึ่งตอนนี้คือสมศักดิ์เทพสุทินผมเชื่อว่าสมศักดิ์จะคัดค้านอย่างแน่นอน ให้มันรู้กันไป ขอประกาศวันนี้ถ้าสมศักดิ์คัดค้านมติแพทยสภาโดนฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดอย่างแน่นอน